สวัสดีครับในคลิปนี้เราก็จะมาสอนเปิด node ของ KUB Chain กันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว requirement พื้นฐานนะครับ ว่าคอมพิวเตอร์ที่ต้องใช้ในการเปิด node มีอะไรบ้าง ซึ่งทาง KUB Chain เนี่ยจะ request เป็นตัวUbuntu เวอร์ชัน22.04 ขึ้นไปนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถเลือกใช้เป็น cloud หรือคอมพิวเตอร์ของตัวเองได้เลยนะครับ ในการรันพวกนี้ แต่คอมพิวเตอร์แนะนำเป็นคอมพิวเตอร์ที่ผ่านขั้นต่ำที่เขาแนะนำนะครับ แล้วก็เป็นคอมพิวเตอร์ที่เราอาจจะไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ เพราะว่าต้องเปิดทิ้งไว้รันไปเรื่อยๆเลยครับ โดยที่ในวันนี้นะครับที่ผมจะมาพาเปิด node ครับจะเป็นการเปิด node แบบ Docker นะครับ ซึ่งทาง KUB Chain เนี่ยเขาทำ Docker ไว้ให้เราซึ่งง่ายกับการเปิดตัว node มากๆเลย และแถมมีตัว dashboard ให้เราไว้ดู status ของตัวเซิร์ฟเวอร์ของเราด้วยครับทีนี้ให้เราเข้ามาที่ document ของตัว KUB Chain นะครับแล้วมาที่ตัวหัวข้อ Run a KUB Node และหัวข้อย่อยตัว Run a Node with Docker นะครับ ซึ่งตัวเนี้ย เขาจะมีตัว Git ของ Docker ให้เรานะครับ ที่มีไฟล์ Docker อะไรให้เรียบร้อย เราไม่ต้องไป เขียนเองให้วุ่นวายนะครับ ให้เราทำการ clone Git ตัวนี้มาได้เลยนะครับ โดยผมจะใช้คอมพิวเตอร์ของตัวเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมใช้โปรแกรม Visual Code ในการรีโมทเข้ามาที่เครื่องเพราะว่ามันง่ายต่อการจัดการไฟล์ต่างๆนะครับ อันนี้ถ้าเพื่อนๆสะดวกแบบไหนสามารถใช้แบบนั้นได้เลยนะครับ โอเค ปึ๊บ เขาใส่คำสั่ง cd มาให้ด้วยนะครับ นี่เรียบร้อย โอเค แล้วผมก็จะเปิดด้วยตัว Visual นะครับ ปึ๊บ โอเค อันนี้จะเป็นความสะดวกของตัว Visual Studio นะครับ ที่เรา สามารถจัดการไฟล์ต่างๆ ตรงนี้ได้ โดยที่ ไม่ต้องพิมพ์ command มากครับ โอเค ทีนี้ เดี๋ยวเราไปที่ตัว Git ของ Docker ก่อนนะครับ มันจะมีคำสั่งที่เราจำเป็นต้องใช้ อย่างตอนนี้เราจะรันตัว Node Validator นะครับ เราจะใช้คำสั่ง docker compose ตัวนี้นะครับ ที่ไปรันไฟล์ที่เป็น validator นะครับ คือไฟล์นี้นั่นเองโอเค นี่เราก็ก๊อปมารันได้เลย สังเกตนะครับว่า path ที่เราจะรันคำสั่ง จะอยู่ใน bkc node docker แล้วก็ folder mainnet นะครับ แล้วก็รันได้เลยนะครับปุ๊บ เพียงเท่านี้ตัว node ของเราก็จะรันขึ้นมาแล้วนะครับ ปุ๊บ อันนี้ จริงเราพิมพ์ docker ps นะครับ เพื่อดู status ที่เราจะดูเป็นหลักคือตัว node ของเราว่ารันไหมตัว node ของเราจะชื่อว่า ตืด BKC Node ตัวนี้ครับดูที่ name ตัวนี้ แต่ผมมีตัว extension ของ Docker ใน VS Code ก็จะใช้งานง่ายโดยที่มาดูตรงนี้แทนครับ ตัวนี้ปึ๊บถ้าเราเปิดมาแล้วเจอคำว่า import new block ก็แสดงว่าใช้งานได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเจอว่าเป็น looking peer อันเนี้ยตัวโหนดจะไม่ได้เชื่อมต่อกับเครือข่ายนะครับของ KUB Chain โอเค เดี๋ยวเลื่อนขึ้นมาสักนิดนึงนะครับ อันนี้อาจจะต้องพอรันปุ๊บอาจจะต้องรีบเข้ามาดู log เพราะว่า log ค่อนข้างวิ่งไปเร็วมากโอเคที่เราจะดูสำคัญจะมีอยู่ตัวนี้ครับ unlocked account นะครับ ตัวนี้มันคือ address node ของเรานั่นเองนะครับให้เราก๊อปตัวนี้เก็บไว้ปุ๊บ หรือจริงๆมีวิธีดูอีกวิธีนะครับ ถ้าเกิดสมมุติเราดู log ไม่ทัน จะพามาดูที่ตัวสังเกตเห็นจะมีโฟลเดอร์ select เกิดขึ้นมานะครับ ให้เรามาดูที่ key store ตัวนี้ ตัวชุดอักษรหลังสุดเนี่ย มันก็คือ address ของเรานั่นเองนะครับ ให้เราเติม 0x เข้าไปก็จะเป็น address ของโหนดเราขึ้นมานะครับ ทีนี้เดี๋ยวเมื่อกี้ผมก๊อปตัว address node แล้วครับ เดี๋ยวเราลองไปดูที่ตัว KUB scan นะครับ นี่คือตัว node address node ของเรา ทีนี้สิ่งที่เราจะไปดู status ต่างๆนะครับ ของตัว node ก็จะมีตัว staking manager กับ staking manager storage นะครับเดี๋ยวเรามาที่ staking manager ก่อนครับปึ๊บไปที่ read contract ครับ ทีนี้ในการเดี๋ยวผมพาไปดู document ก่อนนะครับ โอเค ตัวdocument นะครับ ขั้นตอนในการเป็น node นะครับ เมื่อกี้ก็คือการเซตเครื่องของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งในขั้นตอนนี้ถ้าสังเกตเห็นมันก็จะทำการ import block ผมพามาดูก่อนปึ๊บวิ่งไปไหนละโอเค ตอนเนี้ยบล็อกกำลังทำการ sync ตัว node ของเรากำลังทำการ sync บล็อกกับโหนดอื่นๆอยู่นะครับ ซึ่งจะทำการ import บล็อกทั้งหมดว่าเป็นไง ซึ่งตอนเนี้ยถ้าเราสังเกตอะตัวบล็อกอะที่ import มาจะอยู่ที่บล็อกที่ 1 ล้าน แต่ว่าปัจจุบัน KUB Chain มีบล็อกอยู่ 20 ไปปลายล้านแล้วครับ เกือบจะ 30 ล้านละ ซึ่งอันนี้มีการแสดงด้วยว่าบล็อกตอนนี้ที่ import อยู่มีอายุ 4 ปีก็คือเป็นบล็อกเมื่อ 4 ปีก่อนนั่นเองนะครับ ทีนี้เราต้องทำการให้ตัวเซิร์ฟเวอร์เนี่ย sync ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูตรงนี้ สิ่งที่เรามาดู Docker นะครับ ถ้าสังเกตตัว KUB นะครับ เขาจะมีตัว BKC stat มาให้เราตัวนี้นะครับ ผมเลยใช้ extension เปิดเหมือนเดิมนะครับ ให้เราสังเกตตัวที่เป็นตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่า is staking ถ้าเรายัง sync ไม่เสร็จมันจะเป็นกากบาท หมายความว่าตอนนี้ node ของเรายังไม่พร้อมเปิด stake นะครับถ้าเรา เอา KUB ไปวางอาจจะโดน slashing ได้ เพราะฉะนั้นเราทำการให้เซิร์ฟเวอร์ sync เสร็จเรียบร้อยก่อน แล้วตรงนี้เป็นติ๊กถูกนะครับ แล้วทีนี้เมื่อ ตัว node ของเรา sync เสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเป็นติ๊กถูกแล้ว เราก็มาทำการทำขั้นตอนต่อไปได้เลยนะครับ อันนี้ทั้ง Solo Node และ Pool Node มีขั้นตอนเหมือนกันเลยครับ แต่ว่ามีแค่การ ตั้งค่าตัว delegation ต่างกันเป็น false กับเป็น true แค่นั้นเองนะครับ โอเคนั้นเดี๋ยวมาดูที่ Solo Node ก่อนนะครับ ทีนี้เขาก็ให้ไปที่ตัว staking manager นะครับ แล้วก็ให้ connect ตัว wallet MetaMask ให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมก็ connect มาแล้วนะครับ โอเค แล้วทีนี้ ให้เราไป เมื่อเราจะทำการ stake ให้เราไปที่ฟังก์ชันหมายเลข 15 นะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะไม่ตรงละ เพราะมีฟังก์ชันเพิ่มมา อ๋อไม่ใช่ อันนี้มันเป็น read นะครับ staking จะอยู่ที่นี่ โอเค เป็น 16 ไปแล้ว อ่ะ 16 ถ้าสังเกตตัวนี้เป็น จะมี parameter ที่เป็น Bitkub Next address นะครับ ถ้าอันเนี้ยจะไม่ใช่นะครับ ให้เราใช้ตัวที่ไม่มี Bitkub Next โดยที่ตัวนี้นะครับให้เราใส่ address node ของเราเข้าไป ปึ๊บ ตัวนี้ถ้าเปิดเป็น solo ก็ใส่ false ถ้าเป็น pool ก็ใส่ true นะครับ โอเคแล้วสมมติผมเปิดเป็น solo ก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ KUB ให้ขั้นต่ำในการ ให้โหลดให้ node ของเรา active นะครับ ก็คือ 10 KUB สำหรับ solo นะครับแต่ว่า 10 KUB ถ้าเราใส่ไปเนี่ย มันยังไม่ใช่ 10 KUB นะครับ มันเป็นหน่วย ทศนิยม เราต้อง กดตัวนี้เพื่อให้คูณทศนิยมเข้าไป จะได้กลายเป็นหลักหน่วยนะครับ ถ้าเรากด write ตอนนี้ก็จะทำการ เปิด staking node ขึ้นมาทันทีนะครับ ซึ่งถ้าเรายัง sync ไม่เสร็จ node ของเราก็อาจจะโดน slashing แต่ว่าใน กรณีนี้ผมจะทำให้ดูนะครับ เป็น solo node แล้วก็มีแค่ 10 KUB เพราะฉะนั้นไม่โดน slashing แน่นอน เมื่อเราทำการ stake เรียบร้อยแล้ว นี่คือการ stake เรียบร้อยแล้วนะครับ เราลองไปเช็คที่ตัว staking KUB Chain ปึ๊บปึ๊บ เราก็จะเห็น node ของเราโผล่ขึ้นมา ผมจะไม่ได้ละ เรา node address อะไรนะ 01นำหน้าด้วย 01เป็นตัวนี้นะครับ เราขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ ตัว Docker มีอะไรให้เรา เล่นได้บ้างนะครับ เมื่อกี้ผมพาดูตัว log ของ ตัว node ไปเรียบร้อยแล้ว ก็จะเห็นว่ามีการกำลัง sync อยู่นะตอนนี้นะครับ โอเคแล้วก็ปล่อยไปแล้วก็มีตัว stat ตัวนี้ที่ให้เราดูว่า ตอนนี้ node ของเรารันอยู่ staking อยู่หรือไม่นะครับ เสร็จแล้วเขาก็มีตัว Grafana ให้เราด้วยนะครับ ตัวนี้ โอเค ทีนี้ตัว Grafana ของตัว Docker นี้ครับ ถ้าเราสังเกตตอนที่ผมรันตัว Docker PS จะเห็นว่ามันขึ้น status ว่า restarting อยู่นะครับ ตอนนี้ตัว Grafana มีปัญหาเรื่องตัว permission ของโฟลเดอร์เครื่อง อยู่นะครับ ไม่สามารถ เข้ามาสร้างไฟล์ได้นะครับอย่างถ้า พามาดูตรงนี้ ตอนนี้ ตัว volume ของ Grafana ต้องการใช้ โฟลเดอร์นี้ของเครื่องเรานะครับ ก็คือ data แล้วก็ slash grafana ปึ๊บ ถ้าเราเห็นนะโบเบเลยครับ ไม่สามารถเข้าถึงตรงนี้ได้ ผมก็จะทำการ เปิดสิทธิ์ให้ตัว Grafana สามารถเข้าถึงโฟลเดอร์นี้ได้นะครับ ปึ๊บ โอเค โดย ผมจะใช้คำสั่งตัว change owner นะครับ แล้วก็ change mod นะครับ แล้วทีนี้ผมก็จะรันตัว Grafana ขึ้นมาใหม่นะครับ อ้าวยังไม่ทันได้รันใหม่เลย เปิดสิทธิ์ปุ๊บ มันอ่านได้ทำงานเลยครับ โอเค โดยที่ตัว username password เริ่มต้นจะเป็น admin ทั้งคู่นะครับ ผ่านครั้งแรกเขาก็จะให้เรา ตั้งอันนี้ขึ้นมาเองนะครับ ตั้งผิดแล้ว skip ไปก่อนแล้วกัน โอเค ที่เราจะมาดูก็คือในส่วนของ dashboard นะครับ แล้วก็ตัว เซิร์ฟเวอร์ dashboard ตัวนี้ก็จะเป็นการบอกสถานะคร่าวๆว่า เปิดเครื่องมาแล้วกี่วัน CPU ทำงานเป็นยังไง RAM ทำงานเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็คือ status คร่าวๆของเครื่องผมนะครับ นี่ก็กำลังทำงานอยู่ ประมาณนี้ครับตัว Grafana เสร็จแล้ว ทีนี้ ถ้าเราอยากใส่ KUB เพิ่มทำยังไงเดี๋ยวผมพาสอนเบื้องต้นนะครับ ให้เรากลับมาที่ตัว KUB scan นะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะมีคำสั่งฟังก์ชันที่ชื่อว่า restake นะครับ อันนี้เหมือนกันนะครับ ให้เราดูใช้อันที่ไม่มีคำว่า Bitkub next นะครับ แต่ว่าทีเนี้ยตัว restake เนี่ยจะให้เราใช้ตัว validator ID นะครับ ซึ่ง validator ID เนี่ย เราต้องไปเอามาจากที่ตัว read contract ของตัว stake manager ครับ ตัวนี้ แล้วก็คำสั่งตัวนี้ให้เราเอา address node เราเข้ามา get validator ID ที่ฟังก์ชันนี้นะครับ get validator ID เราก็จะเห็นแล้วว่า validator ID เราคือ 38 เราก็สามารถกลับเข้าไปที่นี้ โอเค ใส่ 38 แล้วก็ใส่ KUB ที่จะเพิ่มใหม่ สมมติผมใส่ 1 KUB เพิ่ม อย่าลืมกดตัวคูณทศนิยมทุกครั้งนะครับ โอเค ก็จะเห็นครับเราเพิ่มขึ้นมาแล้วครับ ทีนี้ถ้าเราอยากเอา KUB ออก แต่ว่ายังไม่อยากปิด node อันนี้จะเป็นฟังก์ชันที่ KUB Chain เพิ่งเพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือใช้คำสั่ง unstake partial นะครับใช้อันนี้ที่ไม่มี Bitkub next โอเคทีนี้ตัวส่วน unstake ธรรมดาตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นการปิด node ไปเลยนะครับแล้วถ้าเราเปิดใหม่ตัว validator ID เราก็จะเปลี่ยนใหม่ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราใช้คำสั่ง stake เราก็ต้องไปเช็คตัว validator ID ปัจจุบัน ระวังใส่ผิดกันนะครับโอเคทีนี้ในการใช้ตัว unstake partial นะครับก็เหมือนเดิมใส่ validator ID ผมใส่ไปเอาจะออก1ครับปึ๊บเราจะเห็นว่า KUB เราไม่ลดแต่ความจริงแล้ว KUB เราลดแล้วนะครับ โดยที่เราสามารถเอาตัวaddress หายไปไหนละก็ address มาก่อน อันนี้เราจะได้ใช้ตัว Stake Manager Storage แล้วครับ ในการเช็คตัว status ของ node เรานะครับเหมือนเดิมมาที่ตัว Stake Manager Storage Contract Read Contract ครับ แล้วก็ไปที่ get validator info อันนี้เราใส่ address เข้าไปนะครับ หรือใช้อันนึงก็คือ by index by index ก็คือตัว validator ID นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะได้ข้อมูลเหมือนกันนะครับ อาจจะเห็นว่าตอนนี้เรามี 10 KUB แล้วนะครับ อันนี้คือหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยแล้วก็สัก 10 ที่เหลือเป็นทศนิยมนะครับ อันนี้ให้เราเข้ามาเช็คตรงนี้เวลาที่เราใช้ unstake partial นะครับ เพราะว่าจะไม่สามารถเห็นที่ข้างหน้าได้ แล้วก็ต่อไปเป็นส่วนที่สำคัญอย่างหนึ่งสมมุติว่าเราเปิด node มา แล้วทีนี้เราอยากจะมีการย้ายเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ เราอยากได้ตัว address ตัวเดิม ได้ validator ID อันเดิมใช้งานได้เหมือนเดิม แต่ว่าอยากย้ายเครื่องเปิดใหม่หรือแบบมีการล้างเครื่องอะไรแบบนี้นะครับ สิ่งสำคัญนะครับที่ต้องเก็บก็คือตัว select ตัวนี้นั่นเองนะครับ ที่ต้องมีการเก็บทั้ง key store แล้วก็ password นะครับ password ตัวนี้เป็นการที่เอาไว้ใช้ unlock ตัว account นะครับ นี่ห้ามหายนะครับ ทั้งสองอันนี้ โอเค หรือถ้าเกิดสมมุติว่าจะเปิดใหม่ไปเลยก็ได้ไม่มีปัญหาครับ เป็น address ใหม่ อันนี้ในการที่เราจะเอา node address เดิมมาเปิดใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนพาทำนะครับ ในการที่เราจะเอาตัว node เดิมของเรานะครับ กลับมาเปิดที่เครื่องใหม่หรือเครื่องเดิมที่ทำการล้างเครื่องไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เริ่มจากการที่เรา git clone มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเอาตัว select ของเรามาวางที่ตรงนี้ได้เลยนะครับเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมใช้คำสั่งจากตัว git ของ KUB นะครับ อันนี้ถ้าสังเกตผมจะไม่มีตัวไฟล์ data แล้วครับเราก็มารันปุ๊บ โอเคทุกอย่างรันหมดGrafana ติดเหมือนเดิม <laughs> โอเค เดี๋ยวผม เอ๊ะ อันนี้ไม่ใช่ ถูกละครับ BKC Node ทำการ import มาเริ่มตั้งแต่บล็อกที่ยังไม่ถึงแสนเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเลื่อนดูข้างบนหน่อยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอันนี้น่าจะของเดิมนะครับล็อกค้างนะ unlock unlock โอเค นี่ unlock address อันนี้จะเป็นตัวที่ผมรันใหม่แล้วนะครับสังเกตเริ่มตั้งแต่บล็อก 2,000 เลยก็ยังได้ address เดิมอยู่นะครับทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ครับ ในการเปิด node KUB Chain นั่นเองนะครับ ตัว Grafana เดี๋ยวแก้ Grafana ให้ดูอีกรอบนะครับเผื่อมีใครลืมใช้ 2 คำสั่งนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ใน description ให้ด้วยนะครับ ก็คือตืดตืด sudo change owner กับ sudo chmod นะครับปั๊บเดี๋ยวสิมันจะ auto ไหม เมื่อกี้มัน auto นะ ผมไม่ได้ restart รอบนี้ต้อง restart มันนะครับ โอเค มันกลับมาละ เราก็ทำการตัวนี้แล้วก็ รอสักครู่ครับ ตัว ให้มันกลับมา detect ใหม่ ปึ๊บ skip ไป อันนี้ผม run เป็น local นะครับ ก็เลยไม่ต้องห่วงเรื่อง password มาก ก็เลย password อะไรก็ได้ โอเค ถ้าเกิดใครใช้เป็น cloud ก็อาจจะต้องระวังเรื่องตัว password รหัสดีๆ กันนะครับ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันมาถึงตรงนี้นะครับ ถ้ามี คำถามสงสัยอะไรคอมเมนต์ได้ครับ ผมก็จะ ตอบเท่าที่รู้นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ เชี่ยวชาญตรงนี้มากนะครับ ก็แค่แกะเกากันไปครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ